ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆคลิปนี้มาดู มาดูจับคู่เด่นบนล่างแล้ว <coughs> เด่นบนล่างแล้วนั้นเพื่อนนะ จับคู่เด่นบนล่าง จับคู่สามตัวบนสองตัวล่างนั้นเพื่อนนะ ผมเอา สูตรเด่นบนล่าง เด่นบนล่างแล้วก็ เด่นสิบหน่วยบน แล้วก็เลขเด่นบน มาให้เพื่อนดู แล้วก็สรุปสองตัวล่าง สองตัวบนสามตัวบน ทีเดียวคลิปเดียวเลยสรุป วันนี้รู้ผล วันนี้รู้ผลแล้วเพื่อนอีกไม่กี่ชั่วโมงนี่ ผมไม่จับก่อนเขาแล้วผมจับที่หลังเขา เพื่อนมาดูสูตร นี่ก่อนนั้นเพื่อนนะ อันนี้คือเด่นบนล่าง เด่นบนล่าง ตัวนี้เข้ามายาว เข้ามาตกสองปีแล้วเพื่อน ตกสองปีนี้แหละงวดนี้ถ้าครบก็สองปี เลขสองตัวมาบนมาล่าง ก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ <coughs> กลับขึ้นมานะเพื่อนนะเลข เลขเด่นสองตัวแล้วก็ผลออก บนล่าง สองบวกสามเป็นห้าเป็นเจ็ดตัว เดินมาสองปีงวดงวดนี้เป็นสองปีนั้นเพื่อนนะไม่เคยผิด ไม่เคยผิด ถ้าผิดเราค่อยว่ากันนะเพื่อนผมยังวานยังยังไม่ผิดก็ มาให้เพื่อนดู เพื่อนนี่ นี่คือเด่นบนล่างเข้ามายาวๆนั่นเพื่อนนะ ตั้งแต่ออก แปดเจ็ดสอง ล่างศูนย์สาม เข้ามานี่งวดที่หนึ่ง เข้ามายาวๆแล้วผมจะไปไวแล้วนั่นเพื่อนนะ เพื่อนก็ดูอันนี้คือเลขล่างอันนี้คือสามตัวบน มันเข้าบนผมวงสีแดง ถ้าเข้าล่างผมวงสีเขียวแยกสีออกนั้นเพื่อนนะอย่างงวดนี้เข้าล่างอย่างเงี้ยบนไม่เข้า เลขสองตัวเลขสองตัว เข้าบนเข้าล่างไม่เคยพลาด อมตะบนล่างนั้นเพื่อนนะ ไปเลยเพื่อน เราผมจะ ไปสรุปสองตัว สามตัวบนสองตัวบนสามตัวบน นั่นเพื่อนดูอีกทีนึงอันนี้คือเด่นบนล่างนั้นเพื่อนนะ คลิปนี้มาเรามาสรุปบนล่างกัน อันนี้ สูตรนี้ก็เคยมา สองตัว สองตัวก็เคยมาบนล่าง ผมหมายเหตุไว้ อันนี้เลขสี่ จังหวะผมไอ จังหวะผมไอน้ำลาย กระเด็นลงมาแล้วมาเขียนทับมันก็เลยเป็นอย่างนี้นั่นเพื่อนนะ ตัวใหญ่ไปไม่เป็นไรเป็นเลขสี่นั่นเพื่อนนะเลขสี่เข้าบน เข้าหน่วย เลขหนึ่งมาล่าง เลข เคยมาด้วยกันเลขศูนย์นี้สองตัวมาบนมาล่าง <coughs> ตั้งแต่ งวดแรกมาถึงงวด ยี่สิบห้า งวดที่ยี่สิบห้านี่งวดที่ยี่สิบห้า มาสองตัว เข้าบนเข้าล่าง ไป ไปจนหมด จากนั้นมา ก็สุด สุดเราไปดูข้างบน ไปดูข้างบนเลยเพื่อน เข้าบนเข้าล่างเลขสองตัวนั่นเพื่อนนะ มาสองตัวเข้าบนเข้าล่าง อ่ะไปดูหน้านี้ ดูหน้านี้นี่ ต่อจาก แปดสี่สามนั่นเพื่อนนะแปดสี่สามได้เลขล่างได้หนึ่งตัวเดียวนั่นเพื่อนนะ จากนั้นมาก็แปดสี่สาม แปดสี่สามมาแปดหกสามนั่นเพื่อนนะ แปดหกสามได้ล่างอีกตัวหนึ่ง เท่ากับว่าสองงวดติดกันนี่มาล่างมาล่าง มาล่างนั่นเพื่อนนะมาบน หน้าบน มาบน อ่ะ จากนั้นมาก็ มาบนมาล่าง เป็นงวดที่สอง งวดที่สองมาให้เรื่อยเพื่อน มาถึงงวดสุดท้ายนี่ งวดที่ผ่านมามาบนไม่มีล่าง งวดนี้ เลขสองเลขห้า เลขสองเลขห้าเด่นบนล่าง ผมถ่ายส่งให้สมาชิกไป ทางภูมิกับหนังที่หนองจอกนั้นเพื่อนนะ แกเป็นชอบกำกับหนัง หนังจริงหนังสดนั้นเพื่อนนะแกชอบกำกับหนังจริงหนังสดเลย อ่ะยกออกนั้นเพื่อนนะ ยกออก ไม่ยกออกดูเด่นบน เด่นเด่นสิบหน่วยบนนั้นเพื่อนนะ เห็นละ นี่ เด่นสิบหน่วยบน ปากกา งวดที่ผ่านมา สาม ศูนย์เก้า เด่นเด่นสิบหน่วยสูตรที่ผมเอาไป เขียนเป็นคู่ดับสองตะบนนั้นเพื่อนนะเป็นคู่ดับคู่คู่ คู่ดับที่ไม่มาสองตะบน <coughs> มาสิบมาหน่วย อ่ะเข้าสิบเข้าหน่วยนั้นเพื่อนนะ เข้าสิบเข้าหน่วย วันที่ผ่านมาได้สองตัวบนสูตรนี้ มางวดนี้ สี่ห้าเก้า ศูนย์ หกเจ็ดสี่ห้าเก้าศูนย์หกเจ็ดเพื่อนว่าตัวไหนจะมาสิบมาหน่วย เลขห้าตัวเลขหกตัว เข้าสิบเข้าหน่วย เข้ามายาวสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ปีหนึ่งยี่ ยี่ สี่สิบ สี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหก ต้องสี่สิบแปดถึงสองปีนั้นเพื่อนนะแต่ไม่เคยหลุด <coughs> อ่ะยกออก ยกออก เท่ากับว่า เดี๋ยวผมจะปรับลงที่นี่เพื่อน ผมเอาเลขเด่นมารวมตรงนี้เสร็จแล้ว ฝั่งนี้คือเด่นบนล่างที่ให้เพื่อนดูไป เด่นบนล่าง สูตรนี้งวดที่ผ่านมาที่ผมให้ดูเด่นบนล่างเข้าเข้าเก้า เข้าเก้า บน มางวดนี้ <coughs> มางวดนี้ ทำไมกล้องมันเป็นยังไงเพื่อน อันนี้คือเด่นบนล่างอันนี้ เด่นสิบหน่วยเด่นสิบหน่วย อันนี้เด่นสิบหน่วยอันนี้เด่นสิบหน่วยที่ยกออกไปเมื่อกี้นี้ อันนี้คือเด่นบน ที่หมายเหตุไว้นี่คือเด่นบน เลขสามตัวมาบนมาได้ทุกหลัก <coughs> อันนี้มันก็ โซนเจ็ดโซนเจ็ด เด่นสิบหน่วยโซนเจ็ด เลขแปดเลขศูนย์เด่นสิบหน่วยดับ สิบหน่วย ดับ เด่นสิบหน่วย ตัวนี้ดับสิบ ดับสิบ ดับหน่วย เหลือสองตัวเดียวเหลือเจ็ดตัวเดียว ก็ เด่นบนได้เจ็ด เจ็ด หน่วย อยู่หน่วย ตรงนั้นดับหมด <coughs> อ้าว เด่นบน เด่นบนล่างติดสอง ติดสอง เด่นเด่นบนติดเจ็ด เด่นบนล่างติดเจ็ด พวกนี้ดับ ดับ เหลือเจ็ดตัวเดียว เด่นบนล่างติดเจ็ด เด่นบนล่างติดห้า เด่นบนล่าง เด่นบนล่างติดสอง เด่นบนล่างสองสูตรยาว ติดสอง ติดห้า ผมจับ สามตัวบนนั้นเพื่อนนะ สาม ตัวบน หนึ่ง หนึ่งเดือนหกนั่นเพื่อนนะ หกแปด หลักร้อย ผมโซน โซนสี่สูตรผมได้เจ็ดตัวเดียวผมไม่ได้ถ่ายหลักร้อยผมถ่ายหลักร้อยสูตรเดียวนั้นเพื่อนนะ หลักร้อยสามสามตัว มีหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งดับ เก้าดับเหลือเจ็ดตัวเดียวหลักร้อยผม สี่สูตรสี่สูตรห้าสูตรผมโซนหลักร้อยได้ตัวเดียว ผมได้หลักร้อยเจ็ด เจ็ด ได้หลักสิบเจ็ด ได้หลักหน่วยสอง ได้หลักหน่วยสอง <coughs> สองตัวบน ได้เจ็ด ได้สอง ไม่ต้องกลับนั่นเพื่อนนะ สองตัวล่างหลักสิบผมได้เจ็ด หลักหน่วยผมได้ห้า เด่นบนล่าง เลขห้าไม่มาบนไปล่าง ติดกับ เลขมงคลด้วย เลขประจำวันด้วยเลขประจำวันด้วยเลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขประจำวันทั้งหมดนั้นเพื่อนนะ งวดนี้ติดเลขประจำวันทั้งหมดนั้นเพื่อนนะติดห้า ติดห้า บน ล่าง อ่ะ ผมจับได้อย่างละชุดนั้นเพื่อนนะ สามตัวบนในชุดเดียวสองตัวบนในชุดเดียวเลข สองตัวล่าง ในชุดเดียว อ่ะ คลิปนี้เอาเท่านี้เพื่อน คลิปนี้เอาเท่านี้เพื่อน <coughs> ไหน มีอีกใบหนึ่ง โหลดช้าช่างมันนะเพื่อน จะได้เห็นจะจะว่าผมทำยังไง แต้มผมโจทย์ไว้เลขดับแต่ละดับนั้นเพื่อนนะอันนี้แต้มร้อยหน่วย ร้อยหน่วยตัวดับผมทั้งหมดผมเหลือเจ็ดกับเก้า ผมเหลือเจ็ดกับเก้านอกนั้นติดดับหมดดับสองสูตรกากบาทไว้มาขีดเพิ่มอีกดับสองสูตรสามสูตร ร้อยหน่วย บวกกันในแต้มเก้า เลขสองกับเลขเจ็ดบวกกันในแต้มเก้าร้อยสิบ ร้อยสิบ ดับหมดสีแดงเหลือเด่น เหลือเด่น เลขเจ็ดกับเลขเจ็ดบวกกันในแต้มสี่ ผมทำสุดๆนั้นเพื่อนนะอ่ะ ร้อยสิบบวกกันในแต้มสี่ร้อยหน่วยบวกกันในแต้มเก้า อ่ะ สิบห้านาทีโหลดช้านานเพื่อนนะ ทำไมอธิบายแต้มทำไมผมจับได้ชุดเดียว ลองดูเพื่อนว่าผมจับชุดเดียวออกให้เพื่อนดูนี่จะเป็นยังไงจะมาไหม ชุดเดียวนั้นเพื่อนนะชุดเดียวสามตัวบนสองตัวบน ชุดเดียวสองตัวล่างชุดเดียว แห้งกันเพื่อน ลงไม่ออกอ่ะขอบคุณเพื่อนทุกคน เพื่อนจะได้ดูก็ประมาณเที่ยงนั้นเพื่อนนะ ประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงนั้นเพื่อนนะ สิบหกนาทีนี่โหลดช้ามากเลยอ่ะมันจะโหลดช้ากว่านี้อีกเพื่อนๆอ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ